ขั้นตอนการเฮ็ด อั่น
อันนี้จะไป
ขั้นตอนการเฮ็ดน้ำจิ้มบ่
อันนี้จะไปผสมน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกเราก็ใส่น้ำตาล เคี่ยวน้ำตาล เคี่ยวน้ำตาล เดี๋ยวก่อน
อันนี้เริ่มแล้วแม่นบ่นี่
เริ่มเลยดิ เคี่ยวน้ำกันก็ได้นะ ใส่ด้วยกันก็ได้ อุ้ยอย่า
อันโดนบ่เฮ็ด อั่น เคี่ยวอันนี้
อุ้ยโดนเด้ ใส่ไม่ได้อยู่เด้ นี่ น้ำสะอาดสะอาด
น้ำสะอาด
น้ำสะอาดแล้วเนี่ยน้ำสะอาด
อันนี้เราเฮ็ดหลายคนเนาะก็เลยใส่บึ้มบั้ม
เนียน ดีก็ได้ ดีแก๊สหน่อย
อันนี้ไฟเฮ็ดไฟอ่อนแม่นบ่
นี่ใช่ อันนี้น้ำมะขาม มะขามเปียก
ใส่หลายปานนี้เลยบ่แม่
ไม่ได้ให้มันละลายแล้วเขาก็ออก
เอาตอนมันออกเอาแต่น้ำมันจั่งซี้
อืม เดี๋ยวนี้เรามันออก เดี๋ยวมันก็เคี่ยวเขาเคี่ยวไปเรื่อยๆ อุ้ยแต่
ใส่น้ำบักขาม ใส่บักขามเปียกนะครับ แล้วก็
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้
เคี่ยว ภาษาไทยเอิ้นว่าหยัง เคี่ยวบ่
เคี่ยวให้มันเคี่ยวให้มันเข้ากันก็มันตาล
ยืนบังไฟบ่ได้
ทำให้รู้ จะทำให้รู้ ต้องคนนะ
เคี่ยวบักขามเปียก คนใส่กับน้ำตาล
นี่ทำส่วนมากนะ ก็เลยใส่เยอะหน่อย ไม่ได้ทำส่วนน้อย
เยอะส่ำใดซั้นเดะ ถุงถุงละโลบ่แม่นี่
นี่น้ำตาล แมนเฮาเฮ็ดนี่เฮาเฮาสิเฮ็ดหลายนะคันเฮาเฮ็ดหน่อยเฮาก็ใส่ปริมาณหน่อยเอา อันนี้เฮาเฮ็ดเฮา
เบิดถุงเลยบ่แม่
ใส่เดี๋ยวมันเคี่ยวไปบาดเดี๋ยวมันสิออกเปรี้ยวหวานนี่นี่
ป๊าด แม่นบ่
แม่น
น้ำตาลหนึ่งโล บักขามเปียกประมาณครึ่งโลอยู่บ่บักขามเปียก
บ่ประมาณประมาณจักก้อนหนึ่งก้อนละห้าบาทที่เราซื้อตามตลาด
ก้อนละห้าบาท
คันผู้มักส้มก็ใส่หลายผู้บ่มักส้มก็บ่ใส่หลาย
น้ำตาลหนึ่งโลเคี่ยวบัดนี้พี่น้อง แม่น
คันผู้มักส้มก็ใส่หลาย ผู้บ่มักส้มก็ใส่หน่อย
เปรี้ยวหวานเผ็ดจักหน่อยเนาะ นัวนัว
แม่น
ใส่เกลือแม่นบ่บัดนี้
ใส่เกลือขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกสาม
นี่คือขั้นตอนแรกนะ
เกลือส่ำใด ทัพพีหนึ่ง
เคี่ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเดี๋ยวน้ำตาลมันสิไหม้
ขั้นตอนแรกคืออั่น สามอย่างสี่อย่างน้ำ น้ำบักขามเปียก แล้วก็
นี่คนให้มันเข้ากัน
น้ำตาล
เคี่ยวบาดนี่มันสิเลี้ยงอารามเลยเด้นี่น้ำมะขามเปียกกับอันนี้
เกลือ เราตักตอนมันออกบ่บัดนี้
เขาจะเอานี่ออกเขาบ่ออกมันก็สิละลายไปเองของมันอยู่ในนี่แหละเพราะว่าเขาแกะในมันออกแล้ว
อืม
เนี่ยแกะในมันออกแล้วเด้นี่เดี๋ยวโดนไปมันก็สิละลายออกเลย
ไฟอ่อนอ่อนแม่นบ่
ย่อยเลย ย่อยเลยใส่ขันไฟแห้งบ่ได้นะจ๊ะ
อือ กวนเราต้องนั่งกวนอยู่จั่งซี้เลยบ่หรือว่าจั่งโดนโดนจั่งมาคน
บ่คันเวลามันมันมันเดือดแล้วเขาน้ำตาลมันแตกแล้วเขารีรีไฟเขาก็คอยอันนี้เองมันมันก็สิเคี่ยวไปของมันเรื่อยๆอันนี้เขาคนซื่อๆบ่ให้น้ำตาลมันไหม้ติดหม้อนะมันละลายแล้วบาดก็ให้มันเดือดไปเรื่อยๆจังซี่นะ
อืม เบิ่งเอาเด้อ <laughs> สูตรเด็ด สูตรเด็ด มาท่าเบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นแนวใด รับรองแซ่บแน่นอน เพราะว่าได้เคยกินแล้วมื้อนี้ มื้อนี้มาเอาสูตร
ไม่ได้เอาสูตร
มาเอาสูตรแบ่งปันสูตรนะครับ พอดีนัวบ่ สูตรนี้เฮ็ดกะระยะ กะ อั่น ปริมาณได้แล้ว
ปริมาณได้แล้วว่า
เพราะว่าเฮ็ดดู๋
มันก็เคี่ยวไปเรื่อยๆก็สิพอดีเองมัน
อันนี้
ขั้นตอนต่อไปก็
เคี่ยวไปเรื่อยๆแม่น
ซอยหอมซอยกระเทียมทอดเจียว ยังเอามาใส่
อืม อันนี้เคี่ยวมาจักนาทีแล้วแม่นี่
ประมาณสิบนาทีเลย
สิบนาทีก็สิเป็นสีแบบนี้
เห็นไหมเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มันมันสิ
ชิมดูตอนนี้ยังไม่ได้ปรุงรสนะยัง
มันสิมันสิข้นๆเนาะ
ขนาดนี้นะ ปรุงรสยังไม่ได้ปรุงรสนะยังไม่ได้ใส่พริกใส่อะไร เริ่มแล้วนะ
รสชาติเริ่มมาแล้วเริ่มคือจั่งเรา
เออเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใส่
แม่นยัง
ยังไม่ได้ใส่หอมเจียวกระเทียมเจียวแล้วก็พริกป่นพริกผงยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเลย
แม่นซุมความ ความนัวความอิหยังเพิ่มอีกเนาะ
แมน
แล้วแต่รสชาติหรือความเผ็ดอีก
ล้างแล้ว ว่ามีแอนอันห้องนี่
แมน
สีเหลืองทอง
แซ่บเวอร์
มันหอมแบบว่า
นี่ไง เลี้ยงอลามแล้ว
เดี๋ยวมันก็สิเริ่มข้นเนาะ
จ้ะ
เกลือ
เกลืออยู่ในนั้นไง
ไฟอ่อนอันนี้ไฟอ่อนแม่นบ่แม่บัดนี้หลังจากนี้ไฟอ่อนเคี่ยว
แมนนี่ไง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 เคี่ยวไปเรื่อยๆ
มันก็สิ
เดี๋ยวมะขามมันก็จะละลาย
แม่น
แล้วก็ปรุงพริกปรุงเกลือปรุงเอ้ยแล้วก็นั่นแหละ
ถ้ามาเบิ่งตอนมันแล้วพี่น้องมันสิเป็นมันสิแซ่บส่ำใดน้ำจิ้มสูตรเด็ด คำเขื่อนแก้ว
ลูกมาล้างผัก สูตรเด็ด
สูตรเด็ดคำสิริ
พ่อเอาหลอดเอาอัน
มาท่าเบิ่งตอนแล้วพี่น้องเดี๋ยวมันสิข้นนะครับ
นี่เฮ็ดหยัง
ปรุงมายุ่มมายั่วอยู่แท้
อันนี้กำลังเอียบปลานึ่ง
แม่ครัวต้องอธิบายพร้อมเด้ว่าเฮ็ดอิหยัง
เอียบปลาใส่แป๊ะซะถ้าอยากให้มันนัวก็ใส่รสดีใส่ซอสสักหน่อย
คมขืนป่า
แม่น
ให้มันให้มันนัว
เหยียบปลาเอาใส่ซอสนำบ่แม่
มันจะได้นัวนัวดิถ้างั้นมันก็จืดมันก็บ่แซ่บ
โอ้ยวันแนวกินหามเลย
เกือบละ
ถ้านั้นแกะเกือบ
จะกินเกือบป่ะคะคุณพี่
แม่เอาเบิดเลยบ่
อ้าว นี่ก็แซ่บเวอร์
เออปาดเอามีดปาดปาดใส่ไปเซน้ำไข่พะโล้
อันนี้หนึ่งปลาองค์ประกอบแป๊ะซะต้องมี หนึ่งปลา
นั่นเห็นบ่ลูกมันกับสิเปียไปเอียงมันนี่นี่
นี่ดิข้างนี้ น้ำกำลังเหลืองอลามแล้ว
เดี๋ยวก็ใส่พริกผงใส่หอมใส่กระเทียมใส่ถั่วไปละ
ใกล้แล้วแม่นบ่แม่
อันนี้ไปใส่เบิดอันนี้อันเตียงนี่หานี่
ใกล้ละ
ใกล้สิเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ไม่
นี่ใกล้แล้วก็
ใกล้สิได้ซิมแล้ว
อันนี้ไปใส่เบิดนี่
พี่พี่
ก็อยู่นู่นอันนึงก็อยู่ข้างในอันนึงไง
พี่พี่ พี่พี่พญานวลมาเอาไป
บ่ อันนั้นเราไปหันละ
หรือจะเอาโต๊ะข้างในออกมาล่ะ
บ่บ่
หลายคนอยู่เด้อ
ต้องทายแม่ต้องซิมให้เบิ่งพร้อมกินแบบเป็นตาแซ่บมันจั่งสิ
หาคนก่อน
ยั่วยั่ว
แซ่บยั่วๆตอนนี้ยังยังซิมไม่ได้เพราะว่า
ยั่วยั่วจ้า ถ้านั้นกำลังอั่นแต่งผัก
อันนี้หาแนวหนังอยู่หาแนวหนังอยู่
จัด
ตอนนี้ปานกลางแล้ว
จัดภัตตาคาร
เดี๋ยวกันมานั่นแล้วเอาตัวนั้นเขาไม่
ตอนนี้มันบ่ทันได้อันนี้หรอกเพราะว่าเขาบ่ได้ปรุง เดี๋ยวมันสิยั่วๆเนี่ยสิให้เบิ่ง
มาดำมาพะยะ
ถ้านั้นเป็นหนึ่งปลาอยู่ในหม้องมุมมืดแล้วมุมใหม่มุมใหม่
นั่นนี่มาดำ
บ้านนอกก็จังซี่ล่ะลูกทุ่งดี
มาดำให้จะสู
เอาต้องแม่นแบบหนึ่งหนึ่งแบบไฟเผาถ่านเนาะ
ออกไปเลยออกไปเลย
หนึ่งปลาแบบเตาถ่านได้พี่น้อง
แข็งอยู่ที่ผม
ย้ายมาดำให้จะสูมาบอก
มาดำ ใครอ่ะโอ้มามามา
มาดาม
อันนี้คือนี่นี่นี่เครื่องปรุงทุกอย่าง
อันนี้กระเทียมหอมสดๆจากสวน
อันนี้ต้องซอยอันนี้ต้องซอยแล้วก็
กระเทียมจากศรีสะเกษบ่นี่
เกียว เกียวแล้วก็ใส่ เกียวก่อนแล้วค่อยใส่
ซอยซะก่อนแม่นเตรียมอุปกรณ์พี่น้องบัดนี้กระเทียมกับหอม
นี่ยัง
ปลาซึ่งอยู่ใส่ดิ
นี่ไง เอาไป
แบบอันนี้
บุฟเฟ่
แบบบ้านบ้าน
เรียบร้อย
อุ้ยตายคือเมี่ยนไทเขียว
ถ้าสุกแม่นบ่ปลาบัดนี้
แมน
รออย่างเดียวรอสุก
รอ
รอเสาก็บ่ได้ต้องรอสุก
รอสุก
รอเสามันสิเกินบ่ได้กิน
โอ้ย
ต่อไปขั้นต่อไปคือ
เจียวกระเทียม
เจียวเอง
เจียวเองมันถึงหอมซื้อตลาดมันไม่หอมมันแข็ง
เอามัน แม่นบ่
เจียวเองแล้วมันจะหอมถ้ามันเหลียงเราก็มาไว้ใส่ถ้วย แล้วก็เอาใส่ปรุงรส
อันหอมอีกเทื่อหนึ่งแม่นบ่บัดนี้
แมน หอมอีกแค่นั้น อันนี้กระเทียม แล้วมันจะหอมแซ่บเวอร์
ถ้าซื้อเองมันบ่หอมจั่งซี้ติ
แมนมันแข็งเขาเอาไว้โดนเนาะห้องเฮานี่เจียวเอง แล้วมันจะอร่อย ชอบเยอะใส่เยอะนะคะกระเทียมหัวหอม
สูตรไม่ลับ บอกสูตรได้ แล้วแต่ผู้สิดู๋เฮ็ด
แมน แมน
แต่ว่ามันต้อง อั่น แบบว่า
นั่นนะอันนั้นเจียวเสร็จแล้วเจียวเสร็จแล้ว
แต่ละพิถีพิถันเนาะ
แมน
อันนี้คือเตรียมส่วนหนึ่งแล้ว
อันนั้นถั่วถั่วนี่ใส่ทีหลังนะไม่ใส่ตอนนั้นถ้ามันจะอืด
ถั่วใส่มันสิอืด
ต้องใส่เวลากิน
อันนี้เคี่ยวแล้วก็สิเป็นน้ำจั่งซี้เนาะ มัน มันทันได้เย็นบ่ มันทันได้เหนียว
ได้ แล้วเขาใส่แบบนี้เนี่ยบางคนเขาสิใส่แป้งมันเห็นมันเหนียวแต่ว่าเขาเอาธรรมชาติ
อืม แม่อยู่บ้านก็อยากห่อมากินแหน่เด้อว่าซั้นว่าติดใจน้ำจิ้ม โอ้ โอ้ วางซะ
นี่
อันนี้หอมเจียวคิวต่อไป
เดี๋ยวจะปรุงรสให้ดูรอแต่ว่าเกี๊ยวหอมนี่ใส่เวลาอีหลีเด้
อ่ะกระเทียมสิโดนส่ำบ่
กระเทียมนี่บ่โดนนี่ล่ะ หอมนี่มันมันใส่เวลา
เป็นขั้นตอนการเจียวหอมกับกระเทียมเดี๋ยวสิมาท่าเบิ่งว่าเจียวแล้วเจียวจนเป็นสี อั่น เหลืองบ่แม่ เหลืองน้ำตาลแม่นบ่
สีเหลือง เคี่ยวให้มันหอมสุกๆหอมๆถ้าเราไปซื้อตลาดมันแข็งเขาเคี่ยวไว้แล้วสามปีที่แล้ว
แม่นแล้ว <laughs> เป็นขึ้นราพู้นบ่
ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะ
สองแผ่นหาแผ่น
ชอบเผ็ดใส่เผ็ด เอาเผ็ดจักหน่อยแม่ พอซี้ดจ๊าดพอได้
เห็นหงบ่นี่ เห็นบ่
ได้ได้อยู่แม่ นี่ล่ะบักพริกปรุงลงไปบัดนี้ เอาผู้ใดเว้าแว่แว่
บาท
ไลฟ์สดบ่
พยานน่ะว่าอัน
บักพริกใส่ป่นใส่ลงไป
กินมันแห้งว่าสันพะนะ
เอ
นะคะ
โทรเอามากับแทนที่สิว่าระวังแตก
้ย อุ้ยแต่ลูกกู
พริกป่นแล้ว แล้วก็
เอาไปว่าน่ะคือว่ากินแล้ว
กินแล้วจะไหนกูฟ้าเทียสิมาล้างผักล้างหญ้าล้างเทวดาอยู่นี่
ลูกกับมันปลา
โอ้ยสุกแล้วเนาะพุ่นนี่แต่กินได้เลยเนี่ยนี่
ใส่หยังต่อแม่บัดนี้
บ่ทันจอย
ใส่สูตรน้ำปลาจักหน่อย เพื่อเป็นพิธี
ใส่ชูรสเนาะ
ใส่หลายแสบหลาย คือว่าอยากหยังว่าข่อย
ชูรส นี่หม้องแซ่บมันอยู่นี่
ใส่อีก
หนึ่ง จิบ
ใส่อีก
อ่ะพอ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 บ้านน้ำตาลแล้วพอ
ใส่อีก
เอาก็จะใส่หลายเดี๋ยว
ไม่ ไม่พอแล้วน้ำตาล
ผู้ช่วย ผู้ช่วยใส่หลายให้
เกลือก็ใส่แล้วก็ใส่นี่แค่นิดหน่อยพอ
เติมน้ำปลาบ่บัดนี้ เพิ่มความนัว
นี่มันเกลือแล้วก็ใส่นิดหน่อยพอเป็นพิธี
ว่าท่านอาบหอนน้ำ
สะดู แสดงให้ดูเฉยๆนี่คือ
จอยโทรไปนอนให้
อันนี้
หอมเจียว
หอมเจียวเจียวเอง
หอมเจียวเจียวเองเห็นไหมเนี่ย
ว่ามันเมื่อยปวดหัว
มันก็สิเป็นแบบสีสันหอมหอมใหม่ใหม่
เนี่ย แต่ว่ามันสิแสบบ่แสบก็ต้องซิมอีก อันนี้คือกระเทียมเจียว
แล้วก็ เจียวเองคือเก่า
เจียวเองแล้วก็โคเล แล้วก็โคเล นี่เห็นไหมมันจะเริ่มเป็นแล้ว
แม่นบ่ มันก็สิข้นพี่น้องบัดนี้
นี่ไง
จะนอนนับบ่
นี่ไง แต่ว่าพริก แต่ว่าถั่วที่ใส่เวลากินนะ อย่ามาบังเอา เอาอย่ามาบังไฟ
<laughs>
อันอย่าบังไฟ
เอากับว่านี้
เอาผู้หนึ่งไปอั่นคุยกับไลฟ์สดบ่ผู้หนึ่ง
นี่ไงเนี่ยมันก็จะออกมาอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหม
อืม
ยั่วๆเนี่ยยั่วๆบางคนเขาชอบอะไรนะ ชอบมันเละๆนะนะเขาจะใส่แป้งมันแต่วันนี้แม่พอใส่เอาธรรมชาติ
บ่แม่นจั่งซี้ล่ะมัน นี่ก็ข้นแล้ว
เอาเอาแบบนี้ธรรมชาติ
หอมทะลุจอ
แก้ให้มันเหนียว
นี่
แล้วลั่น
แล้วก็มี
อ้าว อันนี้มีมีอะไรด้วยนี่
เอาผักชีโรยหน้าเอาผักชีโรยหน้า
ผักชีแม่นบ่ ใส่หอมเพื่อความหอม
โอ้
แป้ง
โรยหน้า
เดี๋ยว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 ตักออกให้แม่ก่อนแม่เสีย
มาพักซีมาสิโรยหน้า
เอาได้บาทไม่เดี๋ยวเดี๋ยวตักออกไปให้แม่ก่อนเพราะว่าคนต้องปรุงอีกต่างหาก
เอาจ้ากูไปอาบกลับไปอาบน้ำเนี่ย
มันบักม่วง อันผู้นั้นเฮ็ดหยังผู้นั้นล้างผักง่อมๆอยู่
เอา
แผนกล้างผัก
กูว่าสิเอาไว้ถนอนกอดซับท้ายทั้งนี้
เดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้จะแบ่งไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่ใส่ถั่วยังไม่ใส่ผักนะคะ
มันหูว่าเป็นหยัง
จะแบ่ง
แบ่งไว้
ตอนนี้ล้างผักนะคะล้างผัก
ออกก่อนนะแบ่งไว้ให้แม่
อ๋ออันนี้แบ่งของ
เคลียร์
เออไป
ฝาก
ก่อน
จูไฟ
อันนี้จะแบ่งออกแล้วเวลาจะกินแล้วก็ใส่ถั่ว
แม่น
ไง
จูไฟหนึ่งปลา
บ่หลายปานใดก็ได้ดอกแม่
เอาว่าสุกเสมอ
อันนี้ก็เยอะ
เผลอๆจักแม่จักโบ้บุสิกินกลับเมือ
โอ้ยแม่เสียตา เดี๋ยวโบไปเอาถั่วใส่เอง
จ้าอาบน้ำหรอบ่จ้อย
บ่
ได้ได้ได้ครับ
ยังสินอนจังเอา
อันนี้ของฝาก
เดี๋ยวนี้ตาดิตนตาดิตน
กลับบ้าน ไปฝากอีแม่อยู่บ้าน
บอกออดฟ้อนผู้เดียว
ให้ก่อน
บอกออดฟ้อนผู้เดียว
โอเคไหม
ได้ได้ได้ครับ
อยู่เฮียนจานดม
แม่จะเอานี่ใส่นะ
ไหนไหนผักชีเอาผักชีมาโรยหน้า
ได้ได้แม่
โน่นโน่นผักชี อันนี้ถั่วนะคะ ถั่ว อันนี้หม้อนี้คือจะกินเลยนะคะหม้อนี้จะกินเลยก็ใส่
ใส่ถั่วลงไป
อ่าไป
ถั่ว
บึ้มบั้มลงไปเบิ่ง
กินแต่ว่าเลย
ก็ใส่ถั่วถ้าใส่ถั่วใหม่
คนละเลย
ไปกินกันเลย
เอา ยานลมเปิดเคียงหมด
นี่ไงแล้วมันก็จะยั่วยั่ว
นี่นี่บอกออดฟ้อนอยู่หั่น
บอกใส่เอาผ้าห่มมาส่งมันอยู่
คนเข้าไปบัดนี้
เอาผักชีโรยสิคะเจ๊
โรยหน้า
มันคนละหน้า
โอ๊ยไม่ได้ไม่ใช่หน้าคนสวยนี่มันหน้านี้
เอาเหรอ
โอ้ยอะไรก็
โรย
โอ้ย
ไม่รู้
โรยแม่ต้องบอกว่าโรยอันนี้โรย
กว่ามันเป็นกว่าได้กิน
โรยน้ำจิ้มค่ะไม่ใช่โรยหน้า
น้ำพริกโรยน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
โรยพริก้
โอ ย
ไม่ใช่โรยหน้าถ้าโรยหน้าก็นอนลง
เดี๋ยว
เดี๋ยวซอยจะเข้า
เดี๋ยวนะจะชิมรสก่อน
ชิมรสว่าแซ่บบ่
อุ้ยจุ
ชิมรถยังรถเก๋งบอกคุณจอดอยู่นอก
เอาปิกอัพดีกว่ามั้ง
แต่ละคนผู้หนึ่งให้ไปซีรถเก๋งผู้หนึ่งเอาโรยหน้าเจ้าของ อย่าได้ว่าคัก
น่าจะขาดอะไรสักอย่าง
ไม่
ว่าแมน
เฮ้ยจ๋า
ว่าแมนสิโทรไปปัวหรอ
นี่นะพริกพริกน้ำปลาหิวข้าวแล้ว
เอาไปเราชิม
พริกน้ำปลา
มาพี่มาพี่มาพี่เอา
ก่อน
เดี๋ยวซิมมันก่อน
มาพี่
ว่ามันจะได้รสชาติไหมถ้าไม่ได้
ซอยนะ
อ่ะ
เราค่อยปรุงอีกที
ซอยจะซอยเล็กๆหน่อย
อ่ะ
นี่สอนแก่บายน้ำซะแล้ว
มันจะขาดอะไร มันขาดอะไร
ขาดผงชูรส
เผ็ด ขาดเผ็ดอีก
ใจอยาก
เอาเพชรใส่อีกบ่ลูก
อยากจะนอน
แม่น
ขาดผงชูรส
โอ้ยบ่ได้กินข้าวอยู่กินข้าวแต่อยู่บ้านไป
เผ็ดใส่อีกจักหน่อยเผ็ดใส่อีกเติมหนึ่งอยู่
อย่างอื่นพ่อหรอแม่นบ่
แม่น
เราผู้ใหญ่บ้านด้วยนี่
นี่ล่ะพี่น้องสูตรนี่เข้มข้น
ใส่พริกผงแม่มาหั่น
นี่ดิ
พี่เด้
โอ้ตา
อันนี้แกะแล้ว
อันนี้นะอ่ะพอไหม
เขากินอยู่ไส
แซ่บแซ่บโอเคครับ
กูบ่ฮู้
เอาพอดีเหรอบ่นี่
มักเผ็ด
มึงก็โทษถามมันแต่ว่าเขากิน
พอดี
มันพอดีเหรอบ่ลูก
อยู่ไสมันเป็นไง
แม่น
ว่ามึงก็ขี่รถแต่กี่ไปนอนอยู่เฮียน
อ่ะยั่วแล้วนะทีนี้ยั่วยั่วแล้วนะ
ยั่วๆแล้วบัดนี้บุ้ยใส่ผัก
มาเสียอ่อนของขวัญมาไว้เถอะเบิ่ง
เอาพี่
นั่ง
เปิดเอามาเปิดเปิดเปิดมาแม่นี่ตา
ข้างพี่ข้างซิมให้เบิ่งแหน่จักคำไว้
เอานั่ง
แว่นตา
เอายั่วๆหน่อยนาง
เอาไม่พี่ข้างเอาผักมามาซิมให้เบิ่งคำหนึ่งพอแบบรีวิว
ว่าแซ่บ
รีวิวนะรีวิว
รีวิวรีวิว
เอิ้นบอกไฟแล้ว
ใส่อันนั้นบัดนี้
ห่อเมี่ยงให้เบิ่งคำหนึ่งซะก่อนก่อนสิปิดคลิป
ป่าอยู่ในซึ่ง
ปลาก็สุกแล้ว
อันนี้ผักสดๆจากกะละมัง
อุ้ยทำไมมีแต่ช้อนเบบี้เมื่อเช้าเราไม่ได้ล้างช้อนเรากินแล้วก็ไปเลย
แม่นบ่
เดี๋ยวนะแม่ไปล้างช้อนก่อน
สดยังคือสิกินก่อน
อุ้ยสีสี่ขั้น
จ้า
เพิ่นสิซิมให้เบิ่งว่าแซ่บส่ำใด
อันเปล่าไม่ได้อีนางมันสิลวกปาก
<laughs> เอามาซิมหลายแท้
นะใส่หั่นปลา
อุ่นยุสนะคุณ
พูดไม่มอง
หลายในหม้อ
เพราะยี่หน่อเจ้าเจ้ายกสั้นสั้นออกมาที่สั้นลุ่มนั่น
อันนี้ขั้นตอนการซิมบัดนี้
เอาเขาบอกไฟมากินแล้ว
อะไรอะไรอะไร
ฉีกผักขึ้นมาค่ะ
สี่ผักขึ้นมา
คำใหญ่ๆ
คำใหญ่ๆจั่งเป็นตาแซ่บ
แมว
กูหูอยู่ว่ามึงเป็นแมว
ขอเอาแมวไปขังไว้กันนะ ขังไว้ในกรงหรือกันก็ได้นี่ขังไว้ในกรงหรือกันก็ได้
ตัวหน่อยมาวนบอก
เออเอาไปไว้ในเหี้ยงไปไว้ใน
ปลาข้างมันต้องแบบ
มึงอย่ากัดสายของเขากูนะ กูขามึงให้โลด
อ่ะยั่วยั่วโอ้ตาย
ยั่วๆเบิ่ง
ไอ้มันหลบปากด้วยอ่ะ
ผู้รีวิวเป่าซะก่อนแหน่ล่ะร้อนว่าซั่นเดะนี่
กินความห่อนก่อนความเมา
กินของร้อนใช้ช้อนกลาง
เอาอั่นพี่ข้างบังไฟ
ฮะ
เอาอย่าบังไฟ
ต้องหันหน้ามาทางพี่จักหน่อย
เอาทางไหนที่แม่ถือไข่อยู่
นี่ถ้าหันจั่งซี้แม่น
ไปทางนั้น
ให้ไฟเข้าจะ
เอารถกับบ่ดับอุ้ย
เคี่ยวอยู่ในหัน
มันนอนอยู่หั่นบ่
อืม
นี่เปิดมาแล้ว
เขาบอกเตี้ยเมียซะก่อน
โอ้ยมืด ยาก
หมอนี่
ยาก จะมากินแบบแบบละ
นี่ปรุงแล้ว
มันคือห่อนแถเนาะบ้านนี้
มีแต่แนวร้อนร้อนเดะนี่
นี่แต่แนวห่อนๆแถเนาะบ้านนี้
อยากอยู่เอามา
สูตรเด็ด แปะซะ
ยังก่อน
โอ้ยลวกมือ <laughs> อย่าฝ่าเข้าปากเด้อ
ว่าไปที่ว่าเปิดประตูไว้น่ะ บักเอื้อนว่าหันนั่นบ่
คนนอน
เออ มือยังกิน
บักนาวไว้ใส่บัง
มันเอาอยู่ในถุงนั่น
นับซะก่อน
หนึ่งสองสามอย่าพูดออกมาเด้อ
มันห่อนไหม
เอามากระห่อนตัวกินของร้อนน่ะนี่เขาว่า
แม่นมันจั่งปลอดโควิดเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
เรางดอาหารทะเลเดะช่วงนี้
กินของร้อนใช้ช้อนใครช้อนมัน ป้าแม่ดิลูก
เป็นจั่งใดรีวิว
มันห่อนบ่ ว่าแสบหลายแสบจนไปอาดหลาด
แซ่บหรือจั่งใดคือเป็นจั่งซั้น
ยังเผ็ดบ่
มันห่อน
<laughs> มันเผ็ดบ่ แซ่บยกโป้แล้วแซ่บ
แซ่บค่ะ
เออ
แรง
อุ้ย
สูตรเด็ดสูตรเด็ดอีหลี
ใส่นี่บ่นะ
เด็ดผักพร้อม
เด็ดผัก
โอ้เออมา
สูตรเด็ดของแม่ของคำสิรินะครับอันนี้
เอาเฮ้ยกระจกกรอบรูปนี่ก็คือแตกอะ
จุก อาจจะว่ามันแตกเพราะเนี่ยอาบ
มามาพี่น้องกินแปะซะนำกันนะครับ สูตรเด็ด
ก็ไปเปลี่ยนกระจก
สำหรับคืนนี้ลำลาไปแล้วกับภาพ
อีแดงเอามาตะโรงงาน
อร่อยอร่อยยั่วๆนะครับน้ำจิ้ม
อยาก เอียงก็น้ำจิ้มสูตรแม่น้อยนะ
สูตรแม่น้อยนะผักปลาหุ่นกะละมังหนึ่งพี่น้องมาจวดจ้าดนะ
แย่ใส่นัวอีกเนี่ย
ฮะ
ใส่นัวอีกเนี่ย
ครับ
ใส่นัวบ่